สวัสดีค่ะ EP ที่ 36 นะคะ วันนี้ก็จะพาขับรถ Campervan เที่ยวเกาะใต้นิวซีแลนด์เป็นเวลา 7 วันนะคะ ก็เราได้เช่ารถ Campervan ขับรถจาก Queenstown ไล่ไปเรื่อยๆ จนไปถึง Christchurch นะคะ ก็เป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็แบบเราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ไหนๆก็เช่ารถมาแล้วเนาะก็ไปให้คุ้ม ก็จะมีสถานที่ที่แนะนำแล้วก็แบบ มีภูมิศาสตร์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ ประเทศนิวซีแลนด์ขึ้นชื่อด้านนี้อยู่แล้วเนาะ ทั้ง lake เอยทั้งภูเขาเอยน้ำตก ทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นวิวธรรมชาติที่แบบสวยงามมากๆนะคะ ก็ใน EP นี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่า เราควรจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็โปรด Subscribe แล้วก็ติดตามชมกันด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถ Campervan ของเรานะคะ เราเช่าผ่านหน้าเว็บไซต์ Apollo นะคะ 1,200 เหรียญต่อ 7 วันนะคะ อันนี้เราเช่าในช่วงที่เป็น low season เนาะ ก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้ตอนที่เรามารับรถนะคะ เราก็เดินมาจากสนามบินนะคะ แล้วก็มารับได้เลยนะคะ ไม่ไกล ก่อนที่จะรับก็ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะมาแนะนำนะคะว่าแบบ ส่วนประกอบของรถที่เราเช่ามาเป็นยังไงบ้างนะคะ รถที่เราเช่ามานะคะ คือรถ เป็นรถเบนซ์ รุ่น Spinner นะคะ เขามาโมข้างในเป็นเหมือนรถบ้านนะคะ ก็มีที่นั่งคนขับ แล้วก็ที่นั่งคนนั่งนะคะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นทัชสกรีน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อเปิดดู map ระหว่างที่เราขับรถเดินทางได้ ช่องด้านบนนะคะ มีช่องเก็บคู่มือรถนะคะ ก็คือถ้าเรากดปุ่มหรือว่าแบบจะชาร์จรถยังไงหาไม่เจอก็มาเปิดดูคู่มือได้ ที่บริษัทของบริษัทเช่ารถเขาก็จะมีกล่องปฐมพยาบาลให้นะคะ รวมไปถึงคู่มือและรายละเอียดของรถเล็กน้อยนะคะ เป็นแบบแผ่นเคลือบไว้ให้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็จะมีปลั๊กชาร์จไฟนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่เบาะที่นั่งนะคะ พร้อมเป็นเตียงได้อีกหนึ่งที่นะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะไว้วางของ มาในโซนห้องครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์น้ำนะคะ เปิดมาอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นเตาไว้สำหรับทำอาหารนะคะ เป็นเตาแก๊ส มีที่ดูดควัน เขาก็จะให้แก้วน้ำแก้วไวน์มาเรียบร้อยเลยนะคะ ใน รถที่เราเช่ามา ในลิ้นชักก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ช้อนส้อมมีดกรรไกรมีครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีหม้อไห ถ้วย ทุกอย่างเลยค่ะที่ไว้ใช้สำหรับประกอบอาหารเนาะมันก็ง่ายถ้าเราจะทำอาหารภายในรถแล้วก็กิน ในระหว่างที่เราแคมปิ้งนะคะ มาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีเป็นแบบอ่างล้างมือ ห้องน้ำจะเป็นลักษณะแบบชักโครกเนาะแล้วก็จะมีฝักบัวไว้สำหรับอาบน้ำได้นะคะ ก็คือรถเราก็จะมีแท้ง มีถังเก็บน้ำอะเนาะ มาดูกันต่อนะคะ นี่ก็จะเป็นแผง control นะคะ ก็จะเป็นแบบมีสวิตช์เรื่องไฟต่างๆ สวิตช์ control อันนี้ก็จะเป็นบอกปริมาณของแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะคะ ปริมาณไฟที่เราสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็จะมีทีวีนะคะ นี่จะเป็นเหมือนจอมากกว่านะคะ ต่อเชื่อมได้นะคะ หลังจากนั้นในตู้นะคะ เขาก็จะให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีฮีเตอร์ มีกาน้ำร้อนแบบใช้ไฟนะคะ แล้วก็มีกาน้ำร้อนแบบใช้แก๊ส มีเครื่องปิ้งขนมปัง เครื่องชงกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีไมโครเวฟให้นะคะ เผื่อไว้อุ่นอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะคะ ก็สามารถแขวนเก็บเสื้อผ้าได้ เขาก็จะให้ทั้งเบาะ แล้วก็แบบมีหมอนให้นะคะ ก็มีโต๊ะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะคะ ก็ไว้แช่เสบียงอาหารได้นะคะ เราก็ซื้ออาหารมาเยอะๆนะคะ เวลาเผื่อไปไหน เผื่อไว้ก่อนเราก็มีกินนะคะ ข้างบนก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ ก็มีตู้ใส่เสื้อผ้าหมอน เครื่องนอน มีเยอะอยู่ค่ะ เป็นแบบตู้เก็บอย่างดีเนาะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเก้าอี้แบบพับเนาะ เราก็สามารถกางมาเป็นเตียงนอนได้แบบสบายมากเลยนะคะ โคซี่ ด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีเหมือนเป็นชุดโต๊ะกับเก้าอี้ที่สามารถจะออกไปกางกินข้าวข้างนอกได้ด้วยนะคะ นี่สำหรับซัมเมอร์เนาะ ของเราหนาวเราก็ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ภาพของรถโดยรวมนะคะ ก็ สวยงาม เรียกว่ามีฟังก์ชันทุกอย่างครบถ้วนนะคะ ก็ ดีมากค่ะ แนะนำค่ะ
ได้ไหมได้ไหม
What's going on?
อันนี้ตอนที่เราขับนะคะ เราก็จะแบบเปิดม่านโดยรอบรถนะคะ นี่ก็ถ่ายให้ดูนะคะ เวลาแบบ เราขับรถเนาะ เราก็จะแบบแทบจะมองไม่เห็นจากด้านหลังเลยเนาะ แต่คือรถเราเนี่ยก็จะมีกล้องติดอยู่ด้านหลังนะคะ ก็ต้องอาศัยการดูกล้องตรงนั้นเอานะคะ เวลาเราเบื่อๆนะคะ เราก็จะแอบมาแบบมานั่งชมวิวนอน ดูนะคะ นี่คือแบบ คือแค่วิวข้างทางขับไปเรื่อยๆ มันก็สวยมากเลยทั้งภูเขา บางทีผ่านแบบ lake ก็คือเหมือนทะเลสาบอะไรเนาะโอ้โห สีมันฟ้ามากเลยเนี่ย มันสวยมาก เราก็จะแบบชิล คือ มันสวยไปหมดเลยอะไม่รู้จะพูดยังไง ถ่ายแบบเยอะ แล้วก็เนี่ยไหนๆก็เช่ารถมาเนาะ เราก็จะแบบอยากจะใช้รถให้คุ้มที่สุดเนาะ เราก็ นั่งชิลตลอด สบายมากค่ะ ก็แนะนำนะคะ ก็แบบเผื่อถ้าใครมามากกว่า2คนหรือญาติๆอย่างเงี้ยบางทีการเช่ารถบ้านแล้วก็นั่งมาด้วยกันเนี่ยบางทีอาจจะคุ้มกว่าด้วยนะคะ การจอดนะคะ เราสามารถที่จะพักตาม free campsite ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ที่หนึ่งเนาะอยู่ริมทะเลเลยเป็นแบบฟรีเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะไป ชาร์จ หรือว่าแบบจ่ายเงินแบบ Holiday Park ก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 150 เหรียญนะคะ อันนี้ก็แบบ อันนี้ร้อยร้อยกว่าเหรียญนะคะ ก็จะมี Facility ที่ค่อนข้างดีนะคะ มีห้องครัว มีห้องนั่งเล่น มีที่ชาร์จแบต คือมีทุกอย่างครบห้องอาบน้ำ คุณจะเติมน้ำในรถได้ คุณจะสามารถ dump ของเสียหรือทำอะไรก็ได้หมดเลยเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะไปใช้บริการ Holiday Park ก็ได้เนาะ มันก็จะถูกกว่าการที่จะไปอยู่โรงแรม 200-300 เหรียญ แล้วก็นอนในรถบ้านของเราเนี่ยแหละ แต่เราใช้แค่ Facility ที่เขาเตรียมให้เฉยๆ มาถึงช่วง Climax นะคะ ก็คือสถานที่ที่ต้องไปนะคะ อันนี้เราก็ลองนั่ง list กันมานะคะ ที่แรกนะคะก็คือที่ที่เรา landing ก็คือ Queenstown นะคะ เราก็ต้องมากิน Fergburger อันดับแรกนะคะ เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือจะมีกลิ่นหอมย่างนะคะ ของเรากิน Sweet Bambi นะคะ ก็คือ เนื้อกวางนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาขึ้น Skyline เพื่อมาดูวิวสวยๆของเมือง Queenstown กันนะคะ เราสามารถเดินมาจุดขึ้น Skyline ได้เลยนะคะ วิวที่นี่สวยมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แนะนำนะคะก็คือ Hot Pool นะคะ ชื่อออนเซ็นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนมาแช่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ชมวิวสวยๆนะคะ เขาก็จะมีwelcome drink ให้เราเลือกได้หนึ่งอย่างค่ะ ที่ที่2นะคะก็คือ Milford Sound นะคะ อันนี้เป็นที่ที่เราเกือบตัดออกนะคะ เพราะว่ามันไกล ก็คือต้องเดินทางไป 4 ชั่วโมงกลับอีก 4 ชั่วโมงจาก Queenstown นะคะ แต่พอดีเพื่อนโก้เขาแนะนำนะคะบอกว่ามันเป็นที่ที่สวยมากเนาะมันควรจะไปก็เลยขับรถไปกันค่ะ แล้วพอเราไปก็สวยจริงๆค่ะ เราขึ้นเรือนะคะ จองค่าตั๋วอยู่ที่ 130 เหรียญ ใช้เวลาล่องเรือประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็รีบขับรถกลับกันมานะคะ ก็ มันสวยจริงๆ มันเป็นแบบที่สุดแล้ว ถ้าของทริปนี้เราแนะนำเราต้องมาที่นี่เลยนะคะ เราเช่าเรือของมาเรือของ Southern Discovery เนาะเขาก็จะมีน้ำชากาแฟให้พร้อมกับไกด์ทัวร์ แล้วก็พาเราล่องเรือมาดูธรรมชาตินะคะ แล้วเขาก็จะมาบอกเป็นจุดๆว่าตรงนี้มีอะไรยังไงนะคะ คือตรงนี้มันสวยมากเนาะ มันเป็นแบบ มีน้ำทะเลกับภูเขาและป่า rainforest เนาะ ดีจนต้องจิบเบียร์สุดยอดจริงๆ ก็ที่นี่นะคะเราก็ยังจะได้เจอ Fiordland Chased Penguin นะคะ อันนี้จะเป็นนกเพนกวินที่มีเฉพาะบริเวณนี้เท่านั้นเลยนะคะ มันจะเป็นเพนกวินที่มีคิ้วสีทองสวยงามอย่างที่เห็นนะคะ ตัวเล็กมากเลยประมาณ 2 ฟุตนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือ New Zealand fur seal นะคะ ก็คือจะเป็นแมวน้ำที่มันมีขนๆนะคะ ตัวเล็กเหมือนกันค่ะ นอนตากแดดกันอยู่ที่โขดหิน คือถ้าไกด์ไม่บอกเนี่ยอาจจะดูไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็แบบอยู่กันอยู่แบบในธรรมชาตินะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีแบบน้ำตกอย่างเงี้ย เป็นจุดๆสวยมาก ค่อยๆแบบมีน้ำตกลงมากระทบหินแล้วมันก็จะเป็นละอองฝอยสวยจริงๆ คือมันเหมือนเป็นดินแดนแบบไม่ใช่แดนมนุษย์อะแบบเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงใช้สถานที่นี้สำหรับถ่ายเรื่อง Lord of the Rings จริงๆ มันเป็นเหมือนภูเขาทะเล แล้วก็แบบป่าธรรมชาติเนาะที่เป็นธรรมชาติจริงๆ ที่เขาอนุรักษ์ไว้ของนิวซีแลนด์เนาะ เข้าใจเลยว่ามันเขาทำได้ดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกๆคนมาที่นี่นะคะ เป็นแบบ The Must แนะนำค่ะ ที่ที่ 3 นะคะ คือ Aoraki/Mount cook นะคะ หรือว่าภูเขาชื่อคุกนะคะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในนิวซีแลนด์นะคะ ภูเขานี้นะคะ เรามาตอนหน้าหนาวแล้วข้างบนก็จะแบบเต็มไปด้วยหิมะ จริงๆ ระหว่างทางเดินเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ามีหิมะมากมายนะคะ ระหว่างทางก็คือเห็นนะคะว่าพื้นจะเปียกนะคะ เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะแบบมีโอกาสลื่น ต้องคอยระวังตลอดเวลาเนาะ อันนี้เราจะมาเดินไปปลายทางของเราก็คือ Hooker Lake นะคะ ซึ่งเราจะเลือก Hooker Valley Track นะคะ ระยะทางเดินขาไป 5 กิโลเมตร กลับ 5 กิโลเมตร ทางเดิมนะคะ รวมเป็น 10 กิโลเมตร ก็ระยะเวลาที่ใช้นะคะ ก็จะประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ แล้วเราก็จะแบบเดินผ่านสะพานแขวนลักษณะนี้นะคะ ประมาณ 3 สะพานเนาะ ซึ่งก็จะเห็นเลยนะคะว่าแบบเวลาเราเดินเราต้องแบบคอยเล็งด้วยว่าห้ามคนเกิน 20 คนบนสะพานเนาะ แล้วก็จะแบบเวลาคนเดินสวนกันเนี้ยมันก็จะแกว่งนะคะ ถ้าสังเกตน้ำจากลำธารที่เราผ่านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าแบบเป็นน้ำที่มีความแบบสีฟ้าใสมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ละลายมาจาก glacier ก็คือธารน้ำแข็งบนภูเขานะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยก็จะไหลไปต่อแล้วก็มันจะไปสู่ยัง แม่น้ำที่เขาเลี้ยงฟาร์มปลาแซลมอนอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน ซึ่ง การเดิน track ของที่นี่นะคะ ก็แบบสบายๆเนาะเขาทำทางเดินดีนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นแบบมี หิมะเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็บางส่วนก็เริ่มละลาย แล้วก็มีแบบพวกไม้ native พุ่มไม้ไม้ธรรมชาติอะไรของเขาไป ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าแบบทาง National Park ของที่นี่เขาก็ทำทางเดินได้ดีนะคะ ปลายทางของเรานะคะก็จะเป็น Hooker Lake นะคะ ก็คือเป็นแบบ ทะเลสาบฮุกเกอร์เนาะแล้วตอนนี้เป็นหน้าหนาวทะเลสาบของเราก็เป็นน้ำแข็งนะคะนี่เราก็จะยืนอยู่บนผิวน้ำน้ำแข็ง พอเราไปถึงเนาะเราก็เดินขากลับนะคะ นี่ก็เดินกลับทางเดิมนะคะ ก็จะเห็นมุมอีกมุมหนึ่งเนาะ ก็สวยงามค่ะ ก็เป็นเหมือน track การเดินที่แนะนำนะคะ ถ้าอยากจะแบบ เดินธรรมชาติเนาะมันไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้โหดร้ายที่ต้องปีนป่ายภูเขาขนาดนั้นนะคะ อันนี้ขากลับนะคะ เราก็ผ่านฟาร์มปลาแซลมอนนะคะ เราก็แวะมานะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำที่เขาใช้ในฟาร์มนะคะ เป็นน้ำที่ละลายมาจากธารน้ำแข็งนะคะ เราแวะมาที่ High Country Salmon นะคะ นี่ก็เป็นฟาร์มปลาสดมากค่ะ แนะนำให้มาค่ะ จุดที่ 4 นะคะ Roy Peak นะคะ อันนี้ก็จะเป็น track อีก track หนึ่งที่ถ้ามีเวลาก็แนะนำนะคะ ก็คือมันจะเป็นทางเดินขึ้นภูเขาเนาะ 16 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดิน 5-6 ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราเดินไปได้ไม่เท่าไหร่เลยนะคะ แต่เราก็ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยเนาะ เราต้องตีรถไปไครสต์เชิร์ชอีกนะคะ ก็เลยแบบอ่ะเรามีเวลาน้อยแต่ขอเดินหน่อยเถอะ เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างน้อยอะระหว่างทางที่เดินขึ้นมาเนี่ย เธอก็จะได้เห็นวิวที่สวยอะไรเงี้ย ก็เลยมีเวลานิดนึง1ชั่วโมงก็เลยขอเดินดูซะหน่อยว่ามันเป็น moment อารมณ์ไหนนะคะ ก็พอเดินได้ประมาณ 2 กิโลมั้ง มาเห็นวิวระหว่างทางก็แบบสวยจริงๆ คือถ้าเดินมีเวลา 5-6 ชั่วโมง ก็ขอแนะนำให้มานะคะ น่าจะเห็นวิวแบบพาโนรามานะคะ เห็นภูเขาแล้วก็ lake ที่ที่ 5 นะคะ Moeraki Boulder นะคะ พอดีว่าเราลงมาหาเพื่อนที่ใต้สุดของนิวซีแลนด์นะคะ แล้วเราก็เลยแบบหาทางที่เที่ยวรอบๆนี้นะคะ แล้วเรามาเจอลูกกลมๆริมชายหาดนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ย เราชอบลูกกลมมากเนาะ แล้วมาเห็นอะไรเนี่ย มันคืออะไร ก็เลยตั้งใจจะมาที่นี่ให้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นลูกกลมๆปริศนานะคะ ที่มีขนาดประมาณแบบ diameter 2 เมตรเนาะ น้ำหนักเป็นตันอะไรเงี้ย อยู่ริมหาด เราก็แบบเฮ้ยเราต้องมาเห็นแล้วมันก็จริงๆ พอมาดูแล้วนะคะ นี่ก็คือมันเป็นการฟอร์มตัวของ calcite concretion นะคะ ก็คือการฟอร์มตัวของแร่ธาตุชนิดหนึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะคือมันมีทั่วไปแหละ แล้วก็แบบมีหลายประเทศก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีจุดที่มาแวะด้วยนะคะ ก็คือ Nugget Point นะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะ เป็น Hidden Gem นะคะ คือแบบมันสวยมากจริงๆ คือถ้าเห็น Travel Puzzle แล้วว่านี่ก็สวยจริงๆ มันไม่ใช่ Nugget เลยอะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ขับผ่านน้ำตก Mac Green Fall นะคะ อันนี้ก็แบบ คือเราได้ยินข่าวมาแล้วว่าแบบrainforest ของนิวซีแลนด์มันก็สุดยอดเหมือนกันเนาะเราก็พยายามหาทางเข้าป่าให้ได้อย่างเงี้ยเราเผอิญว่ามันมี เราก็เลยแบบลองแวบเดินเข้าไปดู มันสวยมากจริงๆเอาตรง มันมีความแบบ ดิบชื้น มีแบบ มีน้ำไหล อันนี้คือหน้าหนาวเนาะ มันก็ยังมีความชื้น มีแบบมอส มีไลเคน มีอะไรที่แบบสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะ คือถ้าแบบมีโอกาสก็อยากจะให้แบบ ลองเข้าป่าไปดูสักป่าเนาะ มันจะมีแบบความอุดมสมบูรณ์ของต้นเฟิร์น ต้นไม้แบบระยงระยางเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นน้ำตกของเขาเนาะ คือมันก็สวยเป็นชั้นๆไหล มันยังอุดมสมบูรณ์นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะ คือถ้าแบบใครมาก็แนะนำให้ลองเข้าป่าไปดูนะคะ ที่ที่ 6 นะคะ Willowbank Wildlife Reserve นะคะ ก็คือเราได้คำแนะนำจากน้องเมย์เนาะว่าแบบคือจริงๆเราอยากเห็นกีวีใช่ไหมเรามาเมืองกีวีแล้วยังไม่เห็นนกกีวีเลยอย่างเงี้ยน้องเขาก็แนะนำว่ามาที่นี่ค่ะพี่น้ำมันดีกว่า มันจะมีสัตว์ native แล้วก็สัตว์ฟาร์ม คนที่เนี่ยพื้นที่เขาก็มากัน เราก็มาเฮ้ยมันดีจริง คือเรามาถึงปุ๊บเราอ่านรีวิวเนาะเขาบอกว่าที่นี่มันสามารถให้อาหารปลาไหลน้ำจืดยักษ์ได้เงี้ยคือเราไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนแล้วเรามาถึงเราก็เลยแบบ ลองทำดูนี่มันสนุกมากมันไม่ใช่สิ่งที่ที่ไหนทำได้เนาะก็แนะนำให้มาให้อาหารปลาไหลน้ำจืดนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ มันก็แบบเป็นทางเดินเนาะแล้วก็จะแบบเห็นนก เห็นเป็ด เห็นสัตว์หลาย ๆ ชนิดละกันมีหลากหลายมาก มันเป็นของเอกชนเนาะแต่แบบแม้แต่คนท้องถิ่นที่นี่เขาก็ยังพาลูกพาหลานมาเนาะมันมีสัตว์หลากหลายมากเลย อันนี้ก็เป็นคาปิบาร่าเนาะ <laughs> มันคงหนาวแหละ คืออาบแดดกัน น่ารักมากเลยอะ่ะ เออ น่ารักอะ่ะ เออ แล้วก็ยังแบบเขาก็ยังรวมสัตว์ต่างๆไว้ที่นี่อีกนะคะ คือแบบอย่าง
ไหนรูปใหม่สิ
อันนี้เป็นพวกสัตว์ที่เป็นฟาร์มเนาะนี่เป็นลา มีตัว อัลปาก้าด้วยเนาะ อันนี้เขาตัดผมหน้าม้าให้เนาะ น่ารักมากเลยอะ่ะ โอ้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ยังแบบรวมสัตว์อื่นๆอ่ะ คือเราสามารถที่จะให้อาหารได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนกอีกอย่างหนึ่งนะคะ นกตัวนี้ชื่อ เกียนะคะ เป็นนก native ของที่นี่นะคะนี่ก็เป็นนกแสนรู้เนาะ เป็นตระกูลเหมือน parrot เนาะ ก็คือนกแก้ว วันนี้ก็แกะใช่ไหมนี่คือเป็นสัตว์ที่เราเห็นเยอะที่สุด เยอะกว่าจำนวนคนที่เราเห็นในนิวซีแลนด์อีก หลังจากนั้นนะคะเราก็มาที่ Riverside Market นะคะ ตลาดนี้นะคะก็เป็นตลาดที่อยู่ใจกลางเมืองไครสต์เชิร์ชเนาะ คือตอนนี้เรามีเวลาเหลือไม่เยอะเนาะ เราก็รีบเข้าเมืองเลยว่าแบบในเมืองเขามีอะไรกันบ้างเนาะ เราก็มาดูตลาดนะ อันนี้เป็นจริงมันก็จะมีอาหารที่มีความหลากหลายเนาะ ทั้ง local food แล้วก็มีอาหารหลายๆชาติหลายๆ แบบอะ ขายอยู่ในตลาดเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นตลาดที่เขาปรับปรุงแล้วก็แบบมีเป็นเหมือน2ชั้นเนาะ มีขายเมล็ดกาแฟ ขายชีส ขายเบอร์เกอร์อะไรเงี้ยแบบมีหลากหลายมาก เดี๋ยวจะพาไปดูชั้น2เนาะ ชั้น2นี้ก็จะเป็นเหมือนคน เขาชอบมาถ่ายรูปจากมุมข้างบน อันนี้ก็จะเป็นโรงเบียร์เหมือนกันนะคะ อยู่ทาง ขวามือนะคะ แต่อันนี้คือเหมือนเราได้โพยมาจากเพื่อนนะว่าแบบมันมีเบียร์ที่อร่อยอยู่ในตลาดนี้แหละ เราก็มาเดินหาเนาะ แต่ไม่ใช่โรงเบียร์นี้นะคะ อันมันคือ Canterbury Brewer นะคะ ก็คือเป็นเหมือนซุ้มเล็กๆอยู่ตรงข้างล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ มี tap เบียร์เยอะมากเนาะ เราสามารถที่จะบอก เฮียได้เลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยเราชอบเบียร์ประเภทไหน เบียร์ทั้งหมด on tap ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเบียร์ local ของ นิวซีแลนด์นะคะ เขา brew ที่นี่นะคะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่นี่นะคะ เราก็บอกเขาสั่งเป็นแบบ paddle เนาะ คือแก้วเขาแบบใหญ่มาก สั่งได้4แบบเนาะ เรา2พี่อาร์ม2ก็จะเลือกแบบ hazy แล้วก็ของเราชอบของผม IPA นะคะ อร่อยมากค่ะ แนะนำให้มา หลังจากนั้นเราก็ไปโบสถ์นะคะ นี่คือ Cardboard Cathedral นะคะ ก็ คือ Christchurch เนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นเนาะ แล้วเขาก็มีแบบบ้านเมืองเขาพังทลายอะไรเงี้ย คราวนี้เขาก็มีการสร้างโบสถ์จาก cardboard ขึ้นมา ด้วยความเวลาน้อยเราก็เลยแบบไปทัวร์ต่อ อันนี้จะเป็นทัวร์เล็กๆ เป็น tram แบบโบราณเนาะ
Kia ora folks, and welcome on board Christchurch, now a very popular landing zone for seagulls.
แล้วเขา ก็จะพา เราเที่ยวไปแต่ละ จุด ใน เมืองอะไรเงี้ยเราก็นั่งไปเลย แล้วก็แบบเนียนฟัง ไกด์ทัวร์ไปเลย
So tram stop
เพราะว่ามี เวลาน้อย
number 2.
ก็ดีค่ะ แล้วก็เราก็มาเจอ The Church Pub นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่ที่เจ๋งมากอีกที่หนึ่งนะ เบียร์ก็อร่อยด้วย เป็นเบียร์ของที่นี่ เขาเอาโบสถ์มาทำเป็นผับ ดีมากค่ะ แนะนำให้มา และอีกที่หนึ่งก็คือ The Craft Embassy นะคะ อันนี้เพื่อนก็บอกเหมือนกันว่าที่นี่มีเบียร์ on tap เป็น 20 กว่า tap เลยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้มานะคะ ก็ สำหรับเรานะนิวซีแลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศที่สวยงามอีกประเทศหนึ่งเนาะ มันสวยมากๆ ก็การขับรถแล้วก็การดูวิวไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ย มันสวยไปหมด ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้บนโลกมาก่อนเลย ดีค่ะเปิดโลกมาก และการได้เช่า campervan เนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดี เนาะ แล้วเราก็ได้มาเจอเพื่อนๆ ได้มาเที่ยว ได้เห็นว่าคนนิวซีแลนด์เป็นยังไง สัตว์ที่นี่เป็นยังไง ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เรา มีความสุขมาก ๆ เลยกับประเทศนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนเนาะ เผื่อว่าแบบจะเป็น choice ทางเลือก หรือเป็นข้อมูลแนะนำละกัน ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องนี้นะคะ ก็ มีความสุขมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ